แดดกำลังร้อนๆเลยครับทุกคน เราเดินไปดูทะเลหน่อยนะครับผม ว่ามันน่าเล่นหรือเปล่า ตอนนี้นะที่พัทยานี่เขาเอาทรายมาถมอย่างเงี้ยแบบ ไกลมากเลย ว่าไกลจากตึกไอ้ไกลจากถนนอะที่ชายหาด ไกลมากเลยนะ ต้องเดินเข้ามา เพราะว่าเขาหลุดน่าจะหลุดทรายขึ้นมาแหละ น้ำน้ำก็ใสสะอาดดีอยู่นะแต่ว่า หมายว่าต้องต้องต้องเล่นในกรอบในกรอบสีเหลืองๆที่เขากั้นไว้นี่นะ เพราะว่าเรือเรือประมงเรืออะไรเนี่ยพวกเนี้ยเตรียมเข้ามา ป้องกันไว้ เออมันก็น่าเล่นอยู่นะน้ำใสสะอาดนะ ไม่มีขยะโอ้ เออก็สุดยอดดีนะ เออน้ำใสน่าเล่นนะเนี่ยแต่ว่าแดดมันร้อนมากเลยครับทุกคน ตอนนี้อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะเออ โหน้ำใสสะอาดใสมากครับ น้ำไม่ลึกนะเด็กก็เล่นได้ ไม่ลึก นี่คือ ชายหาดพัทยา ตรงตึกเนี้ย ทุกคน ฮิฮิฮิ โอ้โหตึกเนี้ยเดี๋ยว ต้องไปเปลี่ยนชุดกันครับเดี๋ยวมาเล่นน้ำกัน ปะ
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ ชายหาด พัทยานะครับผม กำลังจะเดินไป ดูข้างหน้าว่ามีอะไรกินหรือเปล่า เดินไปดูข้างหน้านะครับ
หอมแก้มไงไม่ไหวนะ
ว่ามีอะไรกินหรือเปล่าครับข้างหน้านี่ ไปดูข้างหน้านะครับเราต้องเดินไป เด็กมันจะไม่ไหวแล้ว อ่า อ่า ตัวขนาดนี้เรา เราเราต้องอุ้มครับทุกคน เออ
ที่ไหน
มันมีขาแต่มันไม่เดินนะครับ มันมันไม่เดินนะครับแล้วเราจำเป็นต้องอุ้มไปครับ นี่ครับ อุ้มไปครับ
อุปราชา
อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าหน่อย
น้ำเปล่าขวดนึง
ไอ้ที่ติดเกิดที่นั่นมันสีม่วง
นี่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 ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเดินไปในตลาดครับเป็นตลาดนัดที่พัทยา
นะ มีนาดานา
อ๋อใช่คุณเนี่ย
มีนาที่ใส่มีนาไหม มีนานานา
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในครับมีอะไรมั่ง มีอะไรให้ดูมั่ง ถ่ายรูปถ่ายรูปครับหันหน้ามาหันหน้ามา จู้ รู้รู้กล้องหน่อยโอ้โห เดี๋ยวเราไปเดินไปดูข้างหน้านู่นมีอะไรกินมั่ง
จะไปจะไปนี่จ้ะ
เออ ดูดูดูตรงนี้ดิสวยมาก
โอ้
สวย
หัวว่า
สวย
หัวว่า
มีฮิปโปนอนอยู่
นายปวดจะปวดปวด ไหนอ่ะ
โอเค น้ำน้ำ
แม่จะทำหน้าแบบนี้
อ่า
แม่จะจะทำแบบนี้
วันนี้มาจะมาเดินตลาดแต่ฝนมันตก ฝนมันตกครับทุกคน ที่นี่จะเป็นคอนเสิร์ตนะที่เขาจะมีมาร้องเพลงแล้วก็นั่งกินมันเป็นตลาดนัดอ่ะเออ ที่พัทยา ทีนี้ก็ลนฝนหน่อยครับ เด็กก็อยากเล่นของเล่นครับไม่ไม่มีเหรียญหยอดให้ โอเคไหม โอเคครับ ตัวอะไรครับตัวอะไรครับทุกคนนี้ตัวอะไรวะ มือสาว เมื่อกี้ไปพลาดพลาดอันนี้ได้ ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเว้ย เดินมาเดินมา
จะมาจะมา
นี่คือสายหาดตอน ตอนเย็นนะครับผม พัทยา ตอนนี้เขาถมเขาถมทรายแบบถม
ผมมาเจอจ้าป๊า
เข้าไปลึกมากเลยน้ำ
อันนี้ผมจะเจอจ้าผมมาเจอจ้า
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่ชายหาด ใช่ไหม
ใช่
สนุกไหม
เออ ไอ้ลิกมัม
ไอ้มีขมม ว้าวทุกคนเราเดินอยู่ที่
แม่
ชายหาด
พี่น้องไม่ได้กี่โบ
บางแสน
ตอบพี่น้อง
อาบาซิโนอาบาซิโน ว้าว ตอนนี้เขาเขาเหมือนเหมือนเขาเอาทรายมาถมแล้วก็ให้มัน ให้มันกว้างหน่อยเวลาจัดงานจัดอะไรพวกเนี้ย นู่นชายหาดอยู่ ข้างล่างนู่น เพราะว่าเขาถมทรายมาลึกมาก นี่ชายหาดอยู่นี่ ว้าว กว้างมากโอ้โห แต่ว่ามันไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ตึกรางก็เยอะ แถวเนี้ย ร้านค้าพวกเนี้ยไม่ค่อยมี เมื่อกี้ไปเดินไปเดินไปเดินตลาดมาเว้ยแต่ไม่ไม่ได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่ตลาดเมื่อกี้ฝนตกไง
ยังไม่ตก
เออ ตอนนี้ไม่ตกแล้ว
ไม่ตกไม่ตกนะ
ไปพลาดได้อันนี้
วันนี้วันนี้เป็น
สองหลอกแบตสิบบาทเว้ยเสียงเอา
ไม่ผมไม่ตกนะตับเดียว
อืม โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้
วันนี้ตับตับตับ